สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา แต่งหน้า สไตล์ SCAWAII เพราะว่าดูในหนังสือเล่มเนี้ย เขาแต่งแล้วดู น่ารักดีอะนะ โทนสีฟ้าค่ะ ฟ้าขาว เริ่มกันเลยนะ เอ่อ ขั้นแรกเขา เขาลงอายแชโดว์สีสีขาว แล้วก็ใช้ที่เรามีอะค่ะ สีขาว หาก่อน <laughs> เดี๋ยวนะ สีขาว โอเค เจอละ ลง primer ก่อนนะคะ ให้สีมันติดแน่นทนนาน ลงให้ทั่วทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ข้างล่างด้วย สีสีมันจะได้ติดนาน แล้วก็สีไม่เพี้ยน ลงลง primer อะค่ะ เขาเรียก primer อันนี้ใช้ของ number seven แล้วก็ลง อายแชโดว์ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลย อายแชโดว์สีขาว primer เซตตัวแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ ลงอายแชโดว์เลย ลงให้ทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ มันเหมือนกับเป็นการรองพื้นอะ แต่นางแบบเขาลงไปถึงนี่เลยนะ ถึงใต้โหนกคิ้วด้วย ให้มันดูสว่าง ตัวนี้ของ Intuit Intuit ต่อไปก็ เขาก็จะใช้สี สีฟ้าอ่อน เรามีสีฟ้าอ่อนของชีเน่รุ่นนี้ ตอนนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ลงสีฟ้าอ่อนให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ทั่วเบ้าตา เราไม่ค่อยจะใช้ เอ่อ ของเนี่ย ไอ้พวก อย่างเงี้ย ที่เขาแถมมาไม่ค่อยใช้นะ มันใช้ไม่ค่อยดี ส่วนใหญ่จะใช้แปรงที่ตัวเองมี ใช้แปรงมันทำอะไรให้ง่ายขึ้นนะคะ แปรงก็ราคาไม่แพงอะ หาที่ถูกๆพอใช้ได้ สีตรงนี้ ค่ะ ต่อไป จะลงสีเข้ม เราจะเปลี่ยนแปรงนะคะ สีเข้ม แปรง แปรงที่เป็นแบบ แบบโดมอย่างเงี้ย เออ เป็นโดมอย่างเงี้ย ใช้เบนง่าย เอาไว้ใช้เบน เป็นสีฟ้าเข้มค่ะ จะใช้ของคลินิก ลงให้มันเป็นรูป เอ่อ ตรงเนี้ย ตรง V shape อะ อย่าให้เลยครึ่งขอบตานะ อย่าให้เลยครึ่งตาเงี้ย ทำตาหลีๆอย่างเงี้ย เออ V shape อันนี้ลง อ่า รองพื้นไปแล้วนะคะ ลงรองพื้นไปแล้ว เท่ากันยัง ดูด้วย อีกนิดนึง ถ้าเราทำทุกวันอ่ะ มันก็ไม่ยากนะ แต่งทุกวันมันจะดูแบบง่ายขึ้น เร็วขึ้น อ่า ให้ลงมาที่ขอบตาล่างด้วย อืม แปรงลักษณะเนี้ยมันจะทำให้การเบนเนี่ย มันเบนง่าย โอเคยัง อ่า เท่ากันละ ต่อไปก็ เขากรีดอายไลเนอร์ อายไลเนอร์เขาเขาใช้เป็นแบบ liquid อะค่ะ ใช้เป็นแบบ liquid เดี๋ยวหาก่อน เนี่ย ของ Revlon แบบเป็นพู่กันอย่างเงี้ย จบ จบ วิ่งขึ้นมานิดนึง ทาให้ชิดขอบตานะคะ พู่กันแบบเนี้ยง่ายแล้วก็เร็วนะ เราว่านะ เข้ากันยัง โอเค เริ่มตาคมแล้ว อ่ะ ทีนี้เราจะ มาทาขอบตาด้วย มันจะได้ไม่ดูหลอก เราใช้ของ Intuit เหมือนกัน แบบกันน้ำอะค่ะ Intuit ตัวนี้ใช้ดีนะ Intuit เขาจะทำ ทำออกมาแบบ ทำอายไลเนอร์ออกมาแล้ว แล้วสวยอะ สวยทุกตัว ทาข้างในขอบตาเลยค่ะ มันจะได้ไม่ดูหลอก ถ้าทาอายไลเนอร์แล้ว แล้วไม่ทาขอบตาข้างในอะ เหมือน เหมือนกับว่าเราแต่งหน้าไม่เป็นนะ มันมี มันมีช่องขาวๆอะ โอเค อืม เสร็จแล้ว อันนี้เขาไม่ ไม่ทาขอบตาล่างนะ เขาไม่ทาขอบตาล่าง ต่อไปเป็นคิ้ว ใช้ของชีเน่ ปกติแล้วเขาเขียนคิ้วเขาเขียนจากหางก่อนนะ แต่วันนี้อารมณ์ อารมณ์อยากจะเขียนหัวตาก่อน เนี่ยใครกันคิ้วให้ระวังนะคะ อันนี้กันจนเป็นช่องเลย กันเพลิน การเขียนคิ้วเขาไม่ให้เกินตรงนี้นะ วัดตรงนี้ วัดตรงนี้ เขาไม่ให้เกิน อืม เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นแก้มค่ะ อืม แก้มใช้ของอะไรดี โอ้ ใช้ของอันนี้ดีกว่า ใช้ของคลินิกนี่แหละ สีชมพู อย่าให้เลยปีกจมูกนะคะ มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อ่า อย่างนี้ แค่เป็นสีสีพอ เนาะ สีสี อ่ะมีสีละ ต่อไปก็ ทาปาก นางแบบเขาทาปาก สีชมพู ชีเน่เหมือนกัน ช่วงนี้ชีเน่เขาลดราคา เราซื้อเราซื้อครบห้าร้อยอ่ะเขาก็แถมนั่นแถมนี่อ่ะ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย